เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับแล้วคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในแก๊งของเย็นตาโฟนะครับก็จะมีผม นุ้ย แล้วก็ไม่สิต้องบอกว่า อยากเป็นคนที่จริงใจแล้วก็อยากเป็นคนที่ดูดีแล้วก็อยากเป็นคนที่ทำใหญ่ใช่ไหมฮัลโหล
เฮ้ยมึงเฉลยอะมึงรีบอะ
เออเรียกอะไรมึงอะ
โอ้ย โอ้โฮแล้วแบบ
นะคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
จวยนวยได้ตายจากไปแล้วเรา <chuckles> จะไม่มีอีกแล้วแล้วก็เฉลยแบบเราเป็นคนที่จริงใจอะ โอ้โฮไม่มันอะไรเงี้ย
แต่คนดูก็รู้อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปนี้
เข้าเรื่อง
เราจะมาแถลงการกันนะฮะว่าทำไมถึงช่องของเรานั้นถึงแบบไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยหรือไม่ค่อยได้ทำคลิปลงช่องเลยนะฮะตามจริงมันมีเหตุผลอยู่ตรงที่คือถ้าจะพูดกันตรงเลยมันก็มีความขี้เกียจแอบแฝงเอามานิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ขี้เกียจเนี่ยหนึ่งคือเลยเรื่องเกมเว้ยคือก็เห็นหลายคนเอาเรื่องเกมมา แนะนำกันมาหลายคนนะแต่พอคิดดูแล้วมันไม่หนุกอ่ะคือเล่นแล้วมันไม่หนุกเราจะเล่นทำไมวะใช่ไหม
มันไม่ตรงสายบวกอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีเวลาใช่ไหม
ใช่เอ้ยแต่เห็น
ใช่
อย่างนี้นี่ที่แบบว่าเหมือนอยู่ด้วยกัน3คนครบนี่ตามจริงก็มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะว่าจะรวมตัวแบบอาจอย่างเงี้ยอาจจะยังมีเวลาได้ว่าได้คุยกันนี่แค่ได้มีเวลาคุยกันนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ ต่างคนเองก็ต่างจะมีภาระที่ต้องทำนะฮะตามจริงไม่ได้ปิดช่องไปไหนหรอกก็ยังอยู่ทำแต่แค่อาจจะนานๆลงคลิปทีหนึ่งนะฮะ
ช่วงนี้แบบอาจจะหมดไฟอาจจะขอย้อนกลับไปแบบก้าวหนึ่งอย่างงี้แล้วค่อยแบบขึ้นมาใหม่
อันนี้ก็ขอย้ำนะครับว่าไม่ได้เลิกทำแต่แค่แบบว่าเวลาในการลงคลิปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราไลฟ์กัน2ชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไลฟ์แค่ในเนื้อหาของเกมนั่นน่ะมีเท่าไหร่แล้วก็จะพอมันจบปุ๊บอะเราก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนั้นเลยอาจจะไม่ได้จริงจังเหมือนว่าต้องไลฟ์แบบ2ทุกไลฟ์ก็คือ2ชั่วโมงคงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับคลิปก็เหมือนกันคลิปก็อาจจะ ไม่ได้ทำแบบ10นาที up ก็อย่างมากแค่1นาทีเอาแบบตัดช็อตเด็ดๆมาเหมือนพวกคลิปไฮไลท์อะไรเงี้ยคงจะไม่ได้ทำจริงจังแบบ10นาทีแบบนั้นเหมือนแต่ก่อนเคยลองเข้าไปดูคลิปเก่าของตัวเองเงี้ยแล้วมาดูคลิปปัจจุบันของตัวเองที่ทำอยู่ตอนเนี้ยเอาตรงนะคลิปตอนเก่าของตัวเองแม่งเจียวจ้าวมากเลยมันเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยเว้ยตอนนั้นอะ
เอเนอร์จีมัน เอเนอร์จีมันเยอะมาก
ใช่
ใช่คือและเกมที่เราเล่นกันตอนนั้นนะมันก็ หนุกนะแต่ด้วยความที่ว่าการเวลามันผ่านไปอย่างเงี้ยเกมที่เราเล่นมันก็อาจจะไม่ค่อยหนุกแล้วอาจจะมีการอัปเดตเหมือนกับเอาง่ายคือ <laughs> เราเล่นไม่เก่ง <laughs> ตอนเล่นแรกๆมันก็หนุกกว่าแต่พอเล่นไปเรื่อยปุ๊บมันก็ไม่หนุกเพราะว่าคนเก่งๆก็เยอะขึ้นเรามันกากฝีมือไม่ได้แค่นี้แหละเฮียตัดท้อตัวเอง
โอวัตเลยอะว่าอย่างเดียวเลยเองหนึ่งเลยที่เห็นเลย
โอ้ว่าตอนเล่นแรกๆก็หนุกนะหลังๆมาแม่ง ไม่ไหวเว้ยเล่นไปแล้วไม่หนุกแล้วมีใครอยากจะ พูดอะไรไหม
นุ้ยอะนุ้ยนุ้ยเงียบเลยนุ้ย
อะไรอะก็เล่นอีกเกมเดิมๆอะ
โอ้ยไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยวะ
ฮะ <chuckles>
โอ้โฮ
คือถามว่ามันมีเกมเล่นมันมีเกมเล่นครับแต่แค่แบบมันเอาไปทำเป็นแบบคลิปแบบตัดเป็นคลิปสมมติในอย่างผมเล่น Honkai Star Rail เงี้ยเล่นทุกวันเลยเจก็เล่นผมก็เล่นนุ้ยก็เล่นแต่
ใช่
หลักๆเข้าไปทำอะไรเข้าไปแค่ทำ quest ฮะ
อาจจะมีคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมพี่เล่นนะ พี่ไม่ทำแบบเป็นคลิปสอน หรือว่าแนวแบบให้ข้อมูล <chuckles>
<laughs> อยากเป็นคนที่จริงใจแต่เป็นคนที่แค่ยูมัน
<chuckles> ครับ
<laughs>
ก็ซะ
ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าช่องนี้แม่ง <chuckles> ช่องนี้แม่งลิงเนี่ย
โง่ <chuckles> ไม่ดูหรอกคลิปตรงที่สอนอะเล่นแม่งสดๆดีเลยไอ้เหี้ย <laughs>
คือหลักๆเลยคือทำคลิปเพื่อความสนุกนะทำคลิปแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเล่นเกมกับเพื่อนให้มันสนุกก็พอนะแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แนะนำเกมมันมาแต่เราอย่างที่บอกไปคือเราไม่ค่อยมีเวลาได้แบบคือ
ใช่
ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นด้วยกันแค่มีเวลาคุยกันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะเพราะต้องเข้าใจด้วยว่าพวกผมเองก็มีภาระที่ต้องทำเหมือนกันไม่ได้แบบมาเล่นเกมเจียวจ้าวเหมือนแต่ก่อนละพูดแล้วก็เศร้าไว้ แม่งเอ้ย
แต่ก่อนเราแบบเราเล่นเกมอะไร เราก็สนุกด้วยกันหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้มันแบบมันยากอะ
ใช่
เพราะว่าชีวิตมันโตขึ้น ๆ เนาะ ต่างคนต่างมีภาระ
ใช่แต่ก็
แต่ก่อนเราไม่มีภาระเนาะ เราแบบไหน ๆ ก็เล่นด้วยกันแล้วก็ เออ น่ะ มึงก็เปิดให้คนอื่นเขาดูเราเล่นไปด้วย ไม่จริงจัง แต่แบบเราใส่เอเนอร์จีแบบสนุกกับมันไงแต่ตอนนี้แบบมีงานมีอะไรเงี้ย
ใช่ ความเครียดสะสม
ใช่ ใช่ สภาพแวดล้อมบวกกับเกมที่ไม่ค่อย ที่แบบไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วสมัยนี้
ใช่เกมอันนี้คือไม่ได้ดูถูกเกมใหม่ๆนะแต่คือแค่เราไม่ได้เฉยๆ <laughs> มันก็อย่างที่บอกอะไรคือมันไม่ตอบโจทย์เราคือเล่นแล้วมันรู้สึกแบบหนุกมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดทำไมมันไม่มันไม่เหมือนแต่ก่อนหรือเป็นเพราะว่าเราอายุเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเกมหนึ่งที่กูตั้งที่กูเล่นตลอดแน่นอนมันนั้น
อืม
<laughs>
<laughs> พูดถึงมอนทันไอ
คุณจะสั่งเสียอะไรไหมครับ คุณ Banpratou กับช่องนี้
<laughs> เหี้ยนี่
ไม่ผมไม่สั่ง
อ๋อยัง ๆ <chuckles>
ไม่สั่งเสียไว้ก็คือทำเรื่อยๆแหละแต่แค่อาจจะไม่ค่อยได้มาบ่อยนานๆลงคลิปทีลงคลิปที
แต่พวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะในดิส
ใช่พวกผมก็ยังอยู่ในดิส เย็นตาโฟนี้อยู่นะฮะใครที่อยากเข้ามาร่วมแจมก็เข้ามาคุยกันได้นะฮะก็เป็นเหมือนกับมาเล่นเกมด้วยกันก็ได้มาพูดคุยกันก็ได้นะแต่ขออ่านกฎนิดนึงนะ <laughs> โอเคสรุปโดยคร่าวๆเลยนะฮะก็คือเราจะไม่ค่อยได้
<chuckles>
live stream บ่อยขึ้นแล้วก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยขึ้นนะฮะแต่ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนแต่ก็ยังคงทำอยู่และก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยจะอยู่ในนี้แหละดิสนี้แหละครับเย็นตาโฟถ้าเห็นพวกผม3ตัวรวมกันก็เข้ามาทักทายคุยกันได้นะครับโอเค
แต่เห็นตอนนี้แบบก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วนี่ คุณบาน คุณบัง
เออนั่นดิ
มันเริ่มมีเวลาว่างเว้ยแต่คือมันยังไม่เข้าที่เข้าใจไหมมันต้องรออะไรทุกอย่างมันลงล็อกก่อนให้เวลาสักให้มันได้ปรับตัวก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับไม่รู้ก็ต้องรอดูก่อนรอดูสภาพแวดล้อมก่อนว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดมันลงล็อกเข้าที่มันก็จะทุกอย่างก็จะลงล็อกไงเราอย่างเราทำอันนี้เป็นอันหลักไม่ได้เว้ยเราต้องเป็น
<laughs> สักเดือนหนึ่งใช่ไหม
อืม
รองไว้ก่อนเราต้องพยายามโฟกัสกับงานหลักเราก่อนไองานรองเนี่ยมันกลับมาทำตอนไหนก็ได้เผลอๆกูอาจจะปิดช่องนี้ไปก็ได้แล้วอาจจะไปอีกทำช่องนึงเป็นไม่บอกไอ้น้อง <laughs> อาจจะไม่ทำเกี่ยวกับเกมก็ได้นะอาจจะเป็นอย่างอื่นอันนี้พูดในไม่อยากให้เกิดเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ปิดหรอกครับก็ยังคงอยู่แบบว่าเป็นทำเหมือนเดิมอยู่แหละแต่แค่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่านั้นเองไม่ได้หายไปไหนแล้วก็อยู่ดิสนี้ด้วยเจอพวกเรา3คนก็ทักทายกันได้นะกูพูด2รอบเลย
ใช่
yes แม่
อือฮึ
Yes man อย่าเลยครับช่องกำลังเติบโต
โอเค
นุ้ยมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมนุ้ย
ไม่นะ
โอ้โหไม่ช่วยกันมาหากินเลย
<laughs>
แล้วมึงอะมีอะไรฝากป่ะ
คิดไม่ออก
พูดไปหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ทุกอย่างอยู่ที่บัง
โอเคผมเองก็พูดหมดแล้วงั้นก็เอาไปเจอกันใหม่
อ๋อเอาขอพูดเลยไหม
เอาอีกจะมาพูดทำเหี้ยอะไรตอนนี้เรา
<laughs> กูเพิ่งนึกได้ <laughs> เดี๋ยวนะ
เอาแล้วมึงก็ไม่พูด
<laughs>
ถ้าคุณรู้สึกสิ้นหวังหรืออะไรก็ด่ามาได้ครับด่าเยี่ยบังนี่แหละ <chuckles>
<chuckles> ในมือได้นี่คืออย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ <laughs>
ตัดแม่งเลยเหี้ยโอเคก็ตามนี้นะครับทุกคนนะไม่น่ามีอะไรละยังไงก็อย่าลืมดูให้จบคลิปด้วยแล้วกันนะก่อนที่จะพิมพ์คอมเมนต์ถามอะไรดูให้จบคลิปไปละบ๊ายบายพวกมึงไม่บ๊ายบายกันหน่อยเหรอ
ไม่เพราะว่าเราจะกลับมาเจอกันเหมือนเดิม
ไม่ ใช่
หล่อจัดครับไปเจอกันใหม่ครับทุกคน
<laughs>